คุณหมอคะ คนไข้ที่ชื่อคุณปิ่นปักอะค่ะ อยู่ห้องไหนเหรอคะ อ๋อ คุณปิ่นปักเหรอครับ อยู่ห้อง ห้องทางด้านขวาตรงนั้นครับ 401อะครับ ขอบคุณมากค่ะ อ้าว พี่จา น้าปิ่น เป็นยังไงบ้าง เออ แล้วนี่หนูเป็นใครเหรอจ๊ะ ทำไม งงไปหมดเลยอะ พี่จา น้าเราเป็นอะไรอะ ทำไมจำพวกเราไม่ได้ น้าปิ่นปักความจำเสื่อมอะนะ ดาว อาจจะต้องให้นอนพักสัก 2-3 วัน หรือแกจะนอนอยู่ค้างที่นี่ก็ได้นะ พอดีว่าพี่อะต้องไปดูแลคุณวีกิจเขาน่ะ งั้นพี่ขอตัวก่อนก็แล้วกันนะ ดูแลกันไปก็แล้วกัน ดูแลนะปิ่นปักให้ดีล่ะ ไม่งั้นก็นอนค้างที่นี่เลยก็ได้ ส่วนเรื่องบ้านน่ะพี่ดูแลเอง สมน้ำหน้า นางดาว น้องสาวของจารวีมันกลับมาแล้ว ให้มันค้างที่นี่ เราจะได้ครอบครองบ้านหลังนั้น แล้วก็จัดการกับพ่อมันได้ ได้เวลาตายแล้วนะคะ ถึงเวลาตายของคุณแล้วนะคะ คุณเพียง คุณเปรมเพียงแสง นี่ แก มีอะไรหรือเปล่าคะคุณจารวี เตรียมอาหารว่างให้คุณพ่อฉันหน่อยสิ แล้วเดี๋ยวฉันเอาเข้าไปในห้องเอง เร็วๆนะ โอเคค่ะ ถึงเวลาตายกันแล้ว เปลี่ยนเพียงแสง คุณพ่อคะ หนูเอาน้ำให้คุณพ่อทานค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะลูก แล้วหนูไม่โกรธน้าปิ่นใช่ไหม ไม่โกรธหรอกค่ะ มันคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเฉยๆ แล้วตอนนี้น้าปิ่นเป็นไงบ้างลูก น้าปิ่นตอนนี้คือความจำเสื่อมค่ะคุณหมอบอกไว้ แต่คุณพ่อทานน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ หนูเอาน้ำให้คุณพ่อค่ะ ขอบคุณมากเลยนะลูก
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยยังดาว อย่าคิดว่าคนอย่างฉันไม่รู้นะว่าพี่จะทำอะไร พ่อเราอะเรื่องที่สำคัญ การที่น้าปิ่นปักโดนรถชน มันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุใช่ไหม มันเป็นฝีมือของพี่ ฝีมือของฉันบ้าของแก นี่แกเป็นบ้าเหมือนน้าปิ่นปักแล้วหรือไง ฉันไม่ได้บ้า แต่ฉันรู้ว่าคนอย่างพี่ คนอย่างจารวี ไม่มีทางทำตัวนิสัยแย่ๆอย่างนี้หรอก จารวีอะเหรอ ที่อยู่ดีจะเอาน้ำมาให้พ่อ มันผิดปกติมาก แล้วก่อนที่ฉันเนี่ยหายตัวไปเนี่ย ฉันติดต่อกับน้าปิ่นปักตลอด แค่ทุกคนไม่รู้
น้าปิ่นปักบอกกับฉันว่า แกไม่ใช่พี่จารวี แต่แกเป็นใครไม่รู้ เพราะจารวีไม่ได้มีนิสัยอย่างที่นั้น อย่างที่น้าปิ่นปักบอกเลย น้าปิ่นปักบอกนิสัยที่จารวีหรือแกมาอยู่
ซึ่งมันไม่ใช่จารวีตัวจริงค่ะคุณพ่อ คุณพ่ออย่าไปเชื่อมัน
ดาว นี่เราไม่รักพี่ จริงๆเหรอลูก ทำไมถึงกลับมาแล้วเป็นแบบนี้
พ่อยังจะเชื่ออีผู้หญิงคนนี้อีกเหรอคะ ที่มันทำร้ายคุณพ่อ ถ้าหนูไม่มาห้ามคุณพ่อ คุณพ่อตายไปแล้วนะคะ นี่นางดาว ถ้าคิดว่าฉันเป็นแบบเนี้ย ก็เชิญไปเลย แล้วก็อยู่กับคุณพ่อแกไป แล้วน้าปิ่นปักเป็นอะไรไปอ่ะ ฉันก็จะไม่ช่วย ฉันไปคุยเรื่องงานแต่งกับวีกิจต่อดีกว่า
เซ็ง มันจะมาเลยเวลานี้เนี่ย
เว้ย ฉันไม่เสียเวลาหมดเลย
รีบไปหาวีกิจดีกว่า จะได้ไปคุยเรื่องงานแต่ง รถก็ติดไปไหนเยอะแยะก็ไม่รู้ จอดรถไว้ตรงนี้นี่แหละขี้เกียจเอาเข้ารางแล้ว รีบขึ้นไปหาวีกิจดีกว่า วีกิจคะ อ้าว จ้าคุณมาได้ไงอะ พอดีว่าจะมาคุยเรื่อง งานแต่งอะค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะคะแล้วก็แต่งพรุ่งนี้เลยนะคะ อะไรนะ